ว้าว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 อ่ะวันนี้ออกนอกสถานที่แต่ว่าไม่ไกลจ้ะอยู่ที่อำเภอโซ่พิสัยนะครับ นี่มาจากปากคาดแล้วก็จะไปโซ่พิสัยจะเห็นป้าย ก่อนเข้าเมืองโซ่พิสัยสักประมาณ ห้าหก กิโลเมตรจะเป็น Mug Coffee นะฮะร้าน Mug Coffee จ้านะครับมา บรรยากาศร่มรื่นนี่เปิดทุกวันก็จะมีป้าย Mug Coffee ผีส่งผีเสื้อบินแบบว่าโอ้รอต้อนรับนี่ผีเสื้อ ผีเสื้อเยอะเลยนะน่ารักมากเลยนี่ผีเสื้อมา บินไปบินมา กินเกสรอ่ามากินน้ำหวานจากเกสรดอกไม้นะครับ นี่เดี๋ยวเข้าประตู Mug Coffee บรรยากาศดี มามาเท่ากระหาร้านมานั่งชิล ได้มาอุดหนุนพี่น้องทางโซ่พิสัยนะครับ บรรยากาศดี เออต้นไม้เขียวร่มรื่น นี่ โอ้เขากำลังปลูกดอกไม้ น่าจะเป็นดอกเอ่อ น่าจะเป็นดอกพวกดอกดาวกระจายดอกอะไรอย่างเงี้ย อ๋อมีหลายโซน เป็นห้องพักด้วยเหรอหรือห้องคาราโอเกะ อ๋อเขามีอาหารด้วยนะครับ มา เออแจ็คสูบบุหรี่ จ้ะ โอ้บรรยากาศดีคาเฟ่เล็กๆอ๋อมีด้านหลังด้วย เออ มามามาอยู่ที่ Mug Coffee นะครับที่อำเภอโซ่พิสัยจ้ะเดี๋ยวพามาเลาะ ชมด้านในนะเป็นยังไงบ้างเพราะประตูเลื่อนอัตโนมัติ เอาเลื่อนสิหนู <laughs> เลื่อนไหมล่ะ เลื่อนเอง <laughs> เอาเหรอ ตกลงได้เลื่อนเอง อัตโนมือ อ๋อจะปิดเอง <laughs> พี่ยืนอยู่มันไม่เปิดเองอ๋อจ้ะอ้ามีเครื่องดื่มพร้อมโอ้ชอบเลยนะฮะ บรรยากาศดีห้องแอร์นั่งเย็นสบาย แล้วก็ อ่า แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวนึกก่อน อ๋อมีด้านหลังด้วยเดี๋ยวออกไปชม เออบรรยากาศดี มาเดี๋ยวออกไปชมด้านนอกนะครับโอ้ มีระเบียงให้นั่ง อืมน้องๆก็มานั่ง ชิวๆกัน โอ้พื้นที่เขากว้างนะ นี่นะครับ เดินเล่นด้านนอกได้ โอ้ดีดีดีบรรยากาศดี จ้ะ ที่ Mug Coffee นะครับที่อำเภอโซ่พิสัยจ้ะมาเออได้ออกมาเปิดหูเปิดตามาดูที่อื่นกันบ้างนะอำเภอบ้านใกล้เรือนเคียงของเรานะครับโซ่พิสัย นี่ก็จะเป็น โอ้กลางคืนก็จะเปิดไฟ อ่ะสวยสวยสวยโอเคอยู่ ผ่านผ่านผ่านจ้ะ อืม นะ บรรยากาศได้อยู่ได้อยู่ มา วันนี้เรามาไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ สาธุ ถือว่าเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานตอนบนนะครับ อยู่ที่บ้านสองแพนะครับตำบลวัดหลวงจ้ะจะเป็นหนึ่งส่วนใน บริเวณของโรงน้ำณเทวานะครับ สาธุสาธุ องค์ใหญ่มากนะครับ สูงแบบหนึ่งสองสามสี่ ประมาณห้าเมตรได้นะครับ องค์ใหญ่มาก งดงามมากรายละเอียด งามมากเลยนะครับนี่ สาธุขออนุญาตท่านถ่าย บันทึกภาพได้เป็นบุญให้ลูกหลานได้เห็น ด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนาทุ่งโล่งนะครับ มีน้ำล้อมรอบ โอ้ด้านหลังก็งาม หลายคนอยากเข้ามาสักการะบูชานะครับ องค์ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ มาได้ที่บ้านสองแพนั่นเลยวัดสองแพมาหน่อยนะครับ ที่บริเวณของโรงน้ำณเทวานะครับ สาธุ โอ้ท่านเปิดทางแล้วเนี่ย สว่างงดงาม สาธุสาธุครับได้บอกบุญด้วยกัน ตรงนี้จะเป็นถนน ถนนชยางกูลนะครับอยู่ตรงบ้านแดนเมืองนะครับ ที่ว่าสร้าง ประตูระบายน้ำแดนเมืองนะครับ นี่ก็เป็นโครงการล่าสุดนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นวัดโพงามนะครับผ่านวัดโพงาม ตอนนี้ทำสะพานข้ามเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ติดไฟส่องสว่างกลางถนนนะครับ จ้ามันนี้ฟ้าครึ้มๆจ้ะ นี่ก็เป็น ตัวโครงการนะครับทางโน้น จ้า นี่ก็จะเป็นที่ทำการ กรมชลประทานขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ เจ้าหน้าที่สถานีสูบน้ำ แดนเมืองนะครับ นี่ สวยงาม